ค่ะ มาแกะบองบองบุลินกัน
ชื่ออะไรนะ
บองบองบุลิน
บองบอนเหรอ โอเค แกะอ่ะ
อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้
แต่ไม่รู้มันได้เป็นสีอะไร แกะก่อน มันเป็นสีอะไรก่อน
ตัวนี้กับ
โอเค แกะก่อน
กับซีเคร็ตด้วย
โอเค เปิดเลย
ไม่ดูการ์ด ไม่ดูการ์ด
สีอะไรคะ
ไม่ให้ดูการ์ด
แกะก่อน แกะ แกะ หนูก็ฉีกออก เออ หนูฉีกออก อยากได้นานแล้วใช่ไหมคะ
แม่
ลาบูบูได้สองตัว เออ แกะออก แกะยังไม่ได้ป่ะ แล้ว
รู้ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอาได้แล้ว
สีฟ้าที่มิวอยากได้เลย
เหรอ สีฟ้าอยากได้เหรอ ไหน แม่ดูหน่อย ดูหน้ามันหน่อยดิ
นี่
หันหน้ามาดีๆ โอ้ย มันน่ากลัวจังเลย ทำไมมันน่ากลัวจังเลย มิวมิว โอ้ my god สวยมากเลยค่ะ โอเค
การ์ดเก็บไว้นะคะ
ขอบคุณค่ะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อให้แล้ว ที่มิวอยากได้ไง โอเค
โอเค
มาหันหน้ามาใหม่แล้ว สวยไหม
สวย มันสามารถเปลี่ยนตา แต่หนูไม่อยากเปลี่ยนตาแบบนี้ก็ได้
เหรอ อ๋อ นี่คืออะไร
ชุด
ชุดมันเหรอ อ๋อ
ใส่ยังไงก่อน
กางเกงมันเหรอ
ชุดกับมันใส่
เนี่ยกางเกงมันแหละ